สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้มาหาหัวหน้าจร๊ยช้าไปหน่อย มานี่เกือบจะเลิกงานแล้วนะ นี่ก็เวลาประมาณเกือบ4 โมงเศษๆโอ้โหมาดูหัวหน้าจร๊ย ทำถนนลูกรัง4 กิโลฮะ เอา เอ้ย ดูอะมาถึงก็เอาเลย เอ้ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วดิ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วดิ ยัง มันเหลือกิโลเดียวจะเสร็จแล้วนี่ ลูกรังอ่ะ นี่ฮะลูกรังนี่หกล้อดั้มเอามาเทยันถึงนี่นะ จากตัวที่หัวหน้าจร๊ยกับลำอ่ะ อีกกิโลหนึ่งครับ จะสิ้นสุดครบ4 กิโลที่จะเทลูกรัง ดูหัวหน้าจร๊ยถอยไปทำอะไร ทำไมเข้าไปสลึกเลย อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นที่กลับลำให้หกล้อเทลูกรังฮะ โอ้โหทำไมไปเร็วขนาดนี้ ถนนลูกรัง4 กิโล ทำนี่2 วันนี่จะล่อ3 กิโลแล้ว โอ้โห ยังก็ที่เจ้าแกว่า3 กิโลนี่ต้องเอาให้เสร็จ ไอ้4 กิโลนี่ต้องเอาให้เสร็จภายใน3 วัน ดูดิ เหยียบกันหูหลับตับไหมฮะงานนี้ไกลก็ไกล แต่ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องวิ่งกันครับช่วยกันดูดิเหยียบกัน หูหลับตับไหมฮะ คือว่าถ้าไม่ล้มนี่ ลุกขึ้นมาใหม่ <laughs> ห้ามล้ม มากันเรื่อยๆครับมากันเรื่อยๆโอ้โหวันนี้หกล้อดั้มมากัน8 คันนะฮะ มาช่วยเทลูกรังให้หัวหน้าจร๊ย นี่หัวหน้าจร๊ยนี่เขาชักล่องด้านข้างเลยนะ ตีข้างเพื่อจะเอา ดินขึ้นมาฮะเสริมจะได้ประหยัดลูกรัง พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วดิ
ไม่ตก
ไม่งานวิ่งลูกรังอ่ะ
อาจจะไม่เสร็จเลย ก็เกือบวันหนึ่งอ่ะ
พรุ่งนี้วันหนึ่งอ่ะ
ใช่
ก็วันนี้ผมก็มาละ4พรุ่งนี้ก็จะเช้า
มาแต่เช้า
ได้ข่าวว่าตื่นมาตั้งแต่ตี 5เลย
ใช่
โอ้โหเมียผมไปซื้อกับข้าวแต่6:30บอกหัวหน้าจร๊ยวิ่งงานแล้วงั้น พึ่งไปไหนเจ๊พึ่งไปไหน
ไปดู พ่
พ่อใคร
อไอ้พึ่งอะไรพ่อตา
พ่อตาเป็นไร นิ้วขาดเลย
ไอ้ตุ๊กๆมันไอ้นี่ไง ไอ้ตุ๊กเดินตามอ่ะน่าจะคว่ำเสร็จปุ๊บน่าจะทับ
ทับนิ้ว
นั่นแหละ
โอ้ โอ้ มีหน้าละผมมาถึงไม่เห็นเจ๊พึ่ง เห็นแต่หัวหน้าจร๊ยกับลูกชาย นู่นโบกรถอยู่นู่น อ๋อ พ่อของเจ๊พึ่งโดนรถ เขาเรียกอะไรวะรถไถเดินตามนะครับหรืออีแต๊กนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะคว่ำ แล้วไปทับนิ้ว นิ้วขาด ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลครับ เห็นบอกว่าจะทำการผ่าตัดด่วน ก็เลยวันนี้ก็เลย ไม่เห็นเจ๊พึ่งนะ อ่ะเป็นกำลังใจช่วยให้กัน ทางนู้นก็บดเอาบดเอานะเมื่อวานในข่าวว่าหัวหน้า เท่าแก่เอ้ยไม่ใช่ดิเท่าแก่ขับรถบดเองเลย เอาโอ้โหเทละลาดเอา ไอตอนเทนั่นแป๊บเดียวเนาะแต่ไอตอนเอามานี่มันคือนานแท้ <laughs> แซวแซวหัวหน้าจร๊ย ไอตอนไปเอามาเนี่ยโอ้โหนาน ไอพอเวลาเทนี่ยังไม่ถึง1 นาทีเลยหมดแล้วนี่ แล้วใครขับรถไถล่ะ เดี๋ยวถามลูกคุณอาจร๊ยก่อน แล้ววันนี้ใครขับรถไถให้ พี่หนึ่ง
ที่หนึ่งคันรถบด
ขับรถบด แล้วใครขับให้ล่ะหรือไม่ใครไม่ขับ
รถไทยนะ ถึงนี่แหละ
อ๋อขับเองเลย สบายหน่อยเพราะว่าไม่มีภูเขาแล้ว
ไม่มีภูเขา
ถ้ามีภูเขานี่พ่อนี่คงเป็นห่วงน่าดูเลย
เหรอ
ไอ้นี่คงจะไม่ตกจากภูเขาแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าไม่มีภูเขาแล้ว
รับ
คนอะไรไม่รู้ขยัน โอ้เมียผมไปซื้อกับข้าวเมื่อเช้า6 โมงนะยังไม่6:30เลยนะ บอกหัวหน้าจร๊ยเริ่มวิ่งแล้ว อ้าว นี่ ทำงานแต่เช้าครับ6:30นี่วิ่งกันแล้วครับโอ้โหกับทีมงานไร้สังกัด โอ้ต้องหลบหน่อยต้องหลบหน่อยถอยเร็วจังอะ ฮะ
ดู
มันไม่ใช่รถวิบากไม่ใช่รถแรลลี่นะโอ้โหถอยมานี่ เด้งยังกับเจ้าเข้าทรงเลยครับเด้งเอาต่อ นู่นรถบดก็ทำงานตามมาเรื่อยนะฮะ โอ้โห ถอยมานี่ยังกับ แรลลี่เลย และยางก็ใหญ่ด้วยกระเด้งด้วยตึ๊บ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  อ่ะ
ประมาณนี้คนละรอบสองรอบ
เริ่มทยอยกันมาฮะ อย่างนี้ก็ไม่เหงา
โอ้เกือบถึง
รอได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็มา โอ้โหอย่างเมื่อวานนี่บอกตามตรงเลยว่าเหงา กว่าจะรอหกล้อมาได้แต่ละคันนี่ก็มาเป็นชุดเลยนู่น เสมากุเตะหัวหน้านุ เอาเจ้าเล็ก อ่ะพอตรงนี้แหละ อย่าดูที่ว่าเที่ยวหนึ่งนี่ไปได้กี่เมตรเวลาเทออกมาแล้ว พอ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  เดินหน้าเลย แหมนี่ต้องให้อาชีพเก่าของบุญรอดคอยบอกอีกแล้ว เพราะก่อนบุญรอดก็เป็นดัมแมนมาก่อนนะ เสียงดังฟังชัดไหม ถอยมาถอยมา อ่ะ นี่ปิดเทอมก็มาช่วยแม่ฮะ ลูกชายคุณอาโจ้ย อ้าวเซมากุเตะ ตกร่อง ดีที่ว่าร่องไม่ลึก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันเซมากุเตะเทมั่ง เฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ลงเลยนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยลูกพี่มันไม่ใช่เจ้าปีศาจนะ กระโดดจะกระกบเลยโอ้โห หันหลังมาได้ยินเสียงกระโดดหลบก่อนแหละผม แม่ ขับอะไรก็โหดไปหมด โอ้ยเมื่อกี้ <laughs> อยากกระกบเลยกระเด้งเงากระเด้งเงา เอาถอยเข้าไป เอ๊ ถอยหลังนี่ผมว่า 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ โอ้ยคนอะไร บทรถจะมาก็มาพร้อมกันเลย 4-5 คันครับ นู่นหัวหน้านุต่อด้วยเจ้าอาร์มครับ โอ้โห มันเหมือนกันนะหกล้อนี่ไล่จี้มาเลย ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยครับเที่ยวต่อเที่ยว ดูนะคุณนะ มีการเบิ้ลด้วยนะฟู โอ้โอ้ หลบหลบนะหลบหน่อยนะ เบรกดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมถามหน่อยมันรถเกรดหรือรถวิบาก โอ้ขี่ไหม มันรถเกรดหรือรถวิบากเนี่ยรถแรลลี่เลย
ไม่มีเบรกนะพี่อ่ะ
ไม่มีเบรกอีกหักโอ้ ตายตาย รถไม่มีเบรกอีก ถือว่าดวงผมยังดีนะ มาถึงก็ได้เจอหกล้อเลย ไม่เหมือนเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานมานั่งรอ อ่ะ วันนี้ผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ยนะ กับงาน ถนนลูกรัง4 กิโลครับ จากตรงนี้ไปเหลืออีกแค่กิโลเดียวครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะงาน6 ล้อครับที่เทลูกรังนะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ เพราะว่านี่ก็เย็นแล้วครับแล้วก็เหลือระยะทางอีกประมาณกิโลเดียวฮะ จะเสร็จแล้วครับการเทลูกรังนะ ไม่เฉพาะงาน6 ล้อนะครับไม่เกี่ยวกับรถเกรดรถบด รถเกรดรถบดนี่ต้องอีกหลายวันอีกวัน2 วัน แต่พรุ่งนี้งานเทลูกรังจะเสร็จแล้วครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ